สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามนัดคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2568 เดือนแรกของปีเรามาถึงชาวราศีมีน ราศีสุดท้ายและเดือนแรกของปี มาดูนะคะว่าชาวราศีมีนผู้ที่เกิดวันที่ 13 มีนาถึง 12 เมษา มาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงเดือนแรกของปี เราจะใช้ศาสตร์ไพ่สามสำรับในการพยากรณ์สำรับแรกนะคะคือไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีสำรับที่2คือศาสตร์ญี่ปุ่น คือไพ่โคโคโลโนะนะคะสำรับที่3คือ ไพ่ออราเคิลไพ่แสงสุข มาดามขออนุญาต ชาวราศีมีนและลัคนามีนทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงของเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2568 นี้เดือนแรกของปีจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับชาวราศีมีน ก่อนอื่นมาดามขออนุญาตนะคะ ระหว่างสับไพ่และรอเปิดไพ่มาดามขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะไพ่ยิปซีหรือไพ่ออราเคิลทัก inbox มาได้นะคะ หรือใครอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่สามสำรับทัก inbox มาได้ มาสอบถามราคานะคะ มาสอบถามดูว่าค่าครูที่จะสอนเท่าไหร่นะคะ หรือใครสนใจอยากจะเช็คดวง เพื่อให้รู้ดวงของตัวเองว่าในช่วง ปีพุทธศักราช 2568 เนี้ยจะมีอะไรเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนกุมถึงเดือน ธันวานะคะ จะเป็นอย่างไรทัก inbox มาได้นะคะ ว่าสนใจดูดวงนะคะ อ่ะเรามาดูชาวราศีมีนหรือลัคนามีนไพ่จะบอกอะไรกับคุณไพ่ใบแรกได้ไพ่ สามไม้เท้าโอ้เป็นช่วงของการที่ชาวราศีมีนไม่ค่อยได้อยู่ติดที่นะมีเกณฑ์ของการที่จะต้องออกเดินทางอยู่บ่อยๆการเดินทางของคุณเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการเดินทางที่จะได้รับโอกาสดีๆนะคะใครที่อยู่กับที่ไม่ดีนะชาวราศีมีนเขาบอกว่าถ้าออกสู่สังคมข้างนอกออกไปพบปะเจอผู้คนข้างนอกจะได้รับโอกาสดีๆจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะเพียงแต่ว่าในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีมีนเองเนี่ยเป็นช่วงจังหวะของการที่ว่ากำลังรอโอกาสดีๆด้วยนะคะบางคนก็อาจจะรอการที่จะอยากได้รับโอกาสดีๆทีนี้มาดูสามหัวสามดาบสามไม้เท้าติดกับสามดาบนั่นหมายถึงว่า ชาวราศีมีนบางคนอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจน้อยอกน้อยใจหรือมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องงาน ถ้ามันเป็นเรื่องงานอาจที่กำลังน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเราอาจจะถูกกลั่นแกล้งอยากจะออกจากงานกำลังมองหาช่องทางดีๆโอกาสที่ดีๆอยู่มันมีเรื่องที่จะเขาบอกว่าต้องระมัดระวังด้วยนะชาวราศีมีนหรือลัคนามีนอย่าใจร้อน อย่าวู่วาม อย่าพูดอะไรที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงหรือเสียบแทงใจผู้อื่นมากเกินไปมันก็จะส่งผลเสียให้กับตัวคุณเองถ้าสมมุติว่าเรามีความรู้สึกอึดอัดใจเราจะออกจาก ที่ใดที่หนึ่งหรือออกจากสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่พอใจเรารู้สึกอึดอัดใจ ออกไปแบบนิ่งๆเงียบๆจะดีกว่านะคะถ้าเรามีปัญหา หรือว่าใช้คำพูดคำจาที่รุนแรงมันจะกลายเป็นว่าเหมือนจบไม่สวยนะคะดังนั้นเนี่ยชาวราศีมีนหรือลัคนามีนถ้าเรื่องการงานก็ระวังการมีปัญหาเกิดขึ้นการมีปากเสียงเกิดขึ้นการ ที่จะใช้คำพูดคำจาแรงนะคะ แต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินการเงินเก็บไม่อยู่นะต้องบอกเลยการเงินเก็บไม่อยู่มีเรื่องจ่ายออกไปอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักเขาบอกว่าอกหักผิดหวังอยู่นะชาวราศีมีนนะคะนี่เรามาดูไพ่ขยายก่อนไพ่ขยายได้ไพ่ <coughs> สี่เหรียญ สี่เหรียญในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่า คุณทำอะไรก็ตามค่อนข้างที่จะโฟกัสเรื่องรายได้เรื่องผลประโยชน์เพียงแต่ว่า ถึงแม้จะโฟกัสในช่วงของ เดือนตั้งแต่ต้นปีมาเลยตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยเนี่ยอาจจะโฟกัสเรื่องรายได้เรื่องผลประโยชน์เรื่องค่าตอบแทนต่างๆซึ่งเราจะรู้สึกว่าเราจะผิดหวังเราจะไม่ค่อยได้ตรงตามที่เราคิดหรือว่า ชาวราศีมีนอย่าใจดีต้องพูดอย่างนี้ชาวราศีมีนถ้าเป็นเรื่องการงานคุณอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์เรื่องรายได้ต่างๆแต่อาจจะไม่ตรงอย่างที่เราคิดไม่เป็นไปตามที่เราคิดอาจจะผิดหวังสักหน่อยบางคนที่ทำ ธุรกิจส่วนตัว มันก็อาจจะเป็นการที่เรียกว่าค่าตอบแทนไม่ได้ดั่งใจที่เราคิดไว้หรืออาจจะมีการถูกต่อรองเยอะสักนิดนึงนะคะแต่ถ้า ทำงานประจำเนี่ยอาจที่จะต้อง ระมัดระวังคำพูดคำจานะคะคำพูดคำจาหรือการรับผิดชอบต่างๆ ที่จะส่งผลทำให้คุณเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าทำอะไรต้องระวังเรื่องเงินเงินทองทอง นะคะใครที่มีความทำงานเกี่ยวกับด้าน ต้องรับผิดชอบเงินทองต่างๆเนี่ยต้องดูให้ดี มันอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า ปิดงบไม่ลงตัวได้นะคะสำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนต้องระวังเรื่องเงินเงินทองทองเป็นช่วงจังหวะที่ต้องงกเงินมากหน่อยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดถ้าถามถึงเรื่องความรักนะความรักในช่วงของเดือนมกราคมไม่ค่อยดีเลย ไม่ว่าจะเป็นความรักสำหรับคนโสดหรือความรักสำหรับคนที่มีคู่คนที่มีคู่ก็จะมีปัญหาที่จะเข้ามาที่ทำให้รู้สึกผิดหวังเสียใจมันคือความมั่นคงในด้านเศรษฐกิจของครอบครัวที่มันจะเกิด เขาเรียกว่าอะไรนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆทำให้เสียเงินเสียทอง หรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีมีนใช้คำพูดคำจากับคู่ครองค่อนข้างแรงเกินไปนะคะมันก็จะทำให้มีเรื่องเสียใจผิดหวังหรือคู่ครองคุณกำลังอาจที่จะน้อยเนื้อต่ำใจในคำพูดคำจาของคุณอยู่ก็ได้หรือบางคนอาจจะเป็นมุมตรงกันข้ามที่ว่าถูกคู่ครองใช้คำพูดคำจาแรงๆ อาจที่เขาแต่จริงๆแล้วถึงแม้จะใช้คำพูดคำจาที่แรงกับเราแต่เขาเป็นคนรักครอบครัวนะ ถ้าเรื่องเงินเรื่องทองแล้วเขาจะสปอยคนในครอบครัวแม้กระทั่งตัวคุณก็เช่นกัน ถ้าเกิดว่าในมุมตรงกันข้ามคุณอาจจะใช้คำพูดคำจาที่แรงแต่ถ้าเรื่องครอบครัวแล้วคุณจะเป็นคนที่ไม่ขี้เหนียวกับคนในครอบครัวคุณจะ spoil คนรักของคุณลูกหลานคุณจะ spoil แต่คุณจะไม่ spoil ญาติพี่น้องข้างแฟน คุณจะ spoil แค่คนในครอบครัวของคุณเท่านั้นนะคะ <coughs> ดังนั้นถ้าถามถึงเรื่องการเงินการเงินมันอาจที่จะ มันเป็นอะไรที่เราคาดหวังมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกของเราเองว่าไม่ได้ดั่งใจแต่ถ้าเราปล่อยวางเราจะสบายใจมากกว่า ทีนี้มาดู ไพ่โคโคโลโนะจะบอกอะไรชาวราศีมีนบ้าง ได้ไพ่ใบที่26ได้ราศีมิถุนและราศีตุลนะคะ ราศีมิถุนราศีตุลเป็นธาตุลมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายังบอกถึงการที่เรียกว่าไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะชาวราศีมีนหรือลัคนามีนถ้าคุณไม่ค่อยได้อยู่กับที่ทำงานที่ออกไป มันมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่ตลอดหรืออาจที่จะต้องทำงานเกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดคำจาต่างๆจะส่งผลทำให้มีรายได้ที่ดีเข้ามาในช่วงของตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10อาจที่จะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันจะมีปัญหาไม่ได้ดังใจมันอาจจะมีเรื่องผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นแต่พอช่วงหลังวันที่10ไปแล้วเนี่ยการเงินเริ่มดีขึ้นการงานเริ่มดีขึ้นนะคะมีคนรักมีคนเมตตามีคนให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่ลับๆได้ด้วยเช่นกันเพียงแต่ว่าไม่ได้ส่งเสริมต่อเนื่องนะอาจจะเป็นว่านึกขึ้นได้ก็ช่วยทีลืมไปก็ไม่ช่วยนะคะ ตัวเราต้องไปพยายามให้เขาเห็นหน้าเห็นตาเราบ่อยๆเขาถึงจะช่วยเหลือเรานะคะเป็นการช่วยเหลือโดยเสน่หาดังนั้นนะเรื่องการงานก็จะดีขึ้นเรื่องการเงินก็จะดีขึ้นสำหรับชาวราศีมีนในช่วงกลางเดือนตั้งแต่วันที่20นะคะตั้งแต่วันที่10ถึงวันที่20นะไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่33ได้ราศีพิจิกแล้วก็ราศีกรกฎไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ดีดีเกี่ยวกับเรื่องความรักดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินแต่เขาบอกว่าการงานในที่นี้ต้องทำงานด้วยความ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจกล้าได้กล้าเสียกล้าลงทุนถึงจะประสบความสำเร็จทำงานต้องทำแบบว่าคงเส้นคงวานะ ไม่ใช่นึกขยันก็ทำขี้เกียจก็ไม่ทำเขาบอกว่า ต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีมีนคือเรื่องคำพูดอย่าพูดจาเสียบแทงใจผู้อื่นอย่าพูดจาขวานผ่าซากมากเกินไปอย่าพูดอะไรที่มันตรงซะจนกลายเป็นว่าพูดแล้วมันไม่เข้าหูคนอื่นนะคะมันจะส่งผลทำให้คุณอ่ะ คือเขาอาจที่จะยังไม่ได้แสดงออกในตอนนั้นมันอาจจะเป็นการเก็บสะสมได้ถ้าเกิดว่าเราใช้คำพูดคำจาในแนวของการ ประชดประชัน พูดแดกดันประมาณเนี้ยมาดามมองว่าไม่โอเคอะไรปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านไปทำอะไรด้วยความขยันซื่อสัตย์อดทนจะดีที่สุดนะคะทำอะไรให้มันเสมอต้นเสมอปลายอย่าทำอะไรออกนอกลู่นอกทางอย่าใช้วิธีการประชดประชันอย่ามองโลกในแง่ลบจนเกินไปแล้วคุณจะมีโอกาสที่เติบโตขยับขยายสาขาหรือ การงานของคุณมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นได้มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ามีคนให้การสนับสนุนคุณได้นะคะ แต่ถ้าถามถึงเรื่องการเงินมีเงินเข้ามานะรายได้ดีนะแต่เก็บไม่อยู่หมดไปกับความรักหมดไปกับการดูแล คนที่เรารักอย่างเช่นพ่อแม่ผู้มีพระคุณ คนรักของเราลูกหลาน ลูกน้องบริวารแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงของคุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะหมดเงินไปกับการเจ็บป่วยก็ได้การให้การช่วยเหลือการดูแลต่างๆได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้มีเงินผ่านมือนะแต่เก็บไม่อยู่แต่ถามถึงว่ามีเงินผ่านมือแล้วเก็บไม่อยู่แล้วจะเดือดร้อนไหมถ้าช่วยเหลือเขาบอกว่าไม่เดือดร้อน คุณจะมีเงินผ่านมือตลอดนะคะดังนั้นน่ะช่วยอะไรก็ตามก็ต้องดูแหละมันต้องมีบัญญัติบัญญังบ้างไม่ใช่ช่วยจนกระทั่งโอ้โหตัวเองย่ำแย่ก็ไม่ใช่เรียกว่าช่วยแล้วอันนั้นนะคะ มันเท่ากับเป็นการทำร้ายตัวเอง มาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนบ้างไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่67ได้ราศีมีนและราศีตุลนะคะ <coughs> น้ำแล้วก็ลมไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ไม่ค่อยโอเคนะคะไม่ค่อยโอเคเกี่ยวกับเรื่องการงานไม่ค่อยโอเคเกี่ยวกับเรื่องการงานในที่นี้จะบอกว่าอ้าวก็ไหนบอกว่าดีมาตลอด ในนี้ไพ่เตือนว่าให้ระมัดระวังพวกมิจฉาชีพหรือไม่ก็ให้ระมัดระวังคนที่จะเข้ามาในลักษณะของการที่เรียกว่าพูดจาดีกับเรานะคะหรือเข้ามาในลักษณะของการมาหวังผลประโยชน์กับเรา หรือจะเจอคนที่เจ้าเล่ห์นะคะ มาในลักษณะของการเป็นมิตรกับเราเป็นมาตีซีเป็นเพื่อน กินดื่มเที่ยวกับเราแต่ว่ามาหวังผลประโยชน์ในตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยในที่นี้เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่พอใครมาดีด้วยเนี่ยคุณก็จะใจอ่อน คุณก็จะนึกว่าเขารักเรา เหมือนอย่างที่เรารักเขาแล้วคุณอาจจะถูกหลอกได้ ดังนั้นในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ถ้ามันเป็นเรื่องงานก็อาจจะหมายถึงว่าเข้ามาตีซีมาตีสนิทแล้วมาเซ็นมาขอเครดิตกับเรา เราอาจจะให้เครดิตด้วยการที่ว่า บิลต่อบิล บิลนี้เครดิตได้บิลหน้ามาสั่งใหม่ปุ๊บต้องจ่ายเงินบิลเก่า อันนี้เป็นบิลต่อบิลละ แต่จะเข้ามาในลักษณะของการตีซีตีสนิท บิลเก่าก็ยังไม่จ่าย บิลใหม่ก็มาสั่งแล้วสั่งเยอะกว่าเดิม แล้วขอว่าเดี๋ยวขอจ่ายอีกทีงวดหน้าเลยแล้วกัน แล้วมันจะหายนะ มันจะหายไปจากชีวิตเราเลยนะ เพราะฉะนั้นนะต้องระมัดระวังจะเจอคนเจ้าเล่ห์นะคะ มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องการงานจะเจอคนพูดเก่งคุยเก่ง หว่านล้อมเก่ง แล้วพูดจนเราเคลิ้มพูดจนเราเชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นนะระวังเรื่องตรงนี้ด้วย ส่วนเรื่อง การเงินการเงินก็ต้องระวังว่าการเงินเนี่ยมีเข้ามาดีอย่างที่มาดามบอกในทีแรก แต่ก็ต้องระวังเจอคนหลอกอย่างที่มาดามบอกนะ ส่วนเรื่องความรักเขาบอกว่าจะได้พบรักกับชาวต่างชาติ หรือคนต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไป แต่มันจะเป็นการพบรักกันแบบว่าเจอปุ๊บ ปิ๊งปังกันง่ายเหลือเกินบางคนก็อาจจะไปปิ๊งกันใน Facebook แต่ว่าถ้าเป็นต่างชาติที่มาจาก Facebook มาดามว่ามันไม่ค่อยโอเคนะ เห็นได้ยินมาเยอะนะแต่มาดามเองไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้หรอก แต่จะได้ยินว่าถ้า ต่างชาติถ้ามาจาก Facebook อะส่วนใหญ่แล้วมันจะแบบ ของไม่ตรงปกนะคะ อาจจะถูกหลอกได้ต้องระวังตรงนี้อาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพเข้ามาแล้วหลอกให้เราโอนเงินให้ทำทีว่าเข้ามารักเราแต่ไม่ได้รักเราจริง แล้วไอ้ ปกที่เห็นกับตัวจริง อาจจะคนละเรื่องกันเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นความรักระวังถูกหลอกได้ มาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพเขาบอกให้ระวังเกี่ยวกับโรคเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งโรคหัวใจต้องระมัดระวังหน่อยนะสำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีน บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะต้องผ่าตัด หรืออาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องทำบายพาสหัวใจได้นะคะ เส้นเลือดมีตีบตันแล้วประมาณ3เส้น ดังนั้นน่ะใครที่รู้สึกเจ็บเจ็บที่หน้าอก หายใจแล้วมันเหมือนหายใจแล้วเหนื่อย หายใจแล้วไม่เต็มปอด แล้วเวลาหายใจไปรู้สึกเจ็บเจ็บเจ็บที่หน้าอก เป็นหายหายนะคะ อย่าไว้วางใจไปตรวจนะคะ ไปตรวจเลยว่าเรามีอาการแบบนี้แบบนี้ไปบอกให้หมอรู้ เขาก็จะได้ตรวจเราอย่างละเอียด ไม่ใช่แค่เพียงตรวจคลื่นหัวใจธรรมดา อย่างมาดามเนี่ยตรวจแค่คลื่นหัวใจก็จะรู้อ่ะไม่เป็นไรมันปกติแต่จริงๆเราก็อยากรู้ลึกกว่านั้นแต่ถ้าเข้าอุโมงค์ก็กลัวไม่รู้ทำไมอ่ะ ผ่าตัดนะวางยาสลบมาตั้ง4รอบแล้วนะ ไม่กลัวแต่พอพูดถึงเข้าอุโมงค์ตรวจสุขภาพมาดามกลัวนะคะ ก็มีเกณฑ์ระวังสำหรับใครที่มีกรรมพันธุ์เบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็ง มะเร็งเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกรรมพันธุ์แล้วนะ อย่างบ้านมาดามไม่มีใครเป็นมะเร็งเลยแต่น้องชายมาดามคนที่ถัดจากมาดามเป็น มะเร็งเม็ดเลือดขาวเพราะฉะนั้นมะเร็งไม่ได้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่กรรมพันธุ์ละมันอยู่ที่การกิน นะคะการกินอาหารที่มันไม่มีคุณภาพอย่างเช่นสมัยนี้มันฟาสต์ฟู้ดนะเขาฝรั่งเรียกอาหารขยะแต่คนไทยแบบอร่อยเหลือเกินนั่นแหละ มาดามจะเลี่ยงๆเมื่อก่อนนี้ชอบพาลูกกินแล้วหลังๆเราก็มีความรู้สึกว่าไม่เห็นมันมีประโยชน์อะไรเลยรุ่นลูกไม่เท่าไหร่นะรุ่นหลานนี่จะห่วงไม่ค่อยอยากให้กินเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นนะระมัดระวังเรื่องสุขภาพ ระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำในหูไม่เท่ากันด้วยนะบางคนอาจจะลุกขึ้นมาแล้ววิงเวียนศีรษะบ้านหมุนเกิดขึ้นนะคะมาดูไพ่ ออราเคิลจะขยายความอะไรต่อสำหรับผู้ที่เกิดราศีมีนไพ่ใบแรกเราจะเห็นว่าคนที่นั่งบนม้าโยกนะคะมันจะเป็นเขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่ายังไม่มั่นคงเท่าไหร่นักนะ สำหรับชาวราศีมีน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักคุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาในลักษณะของถ้าเรามาดูเรื่องงานก่อนงานยังไม่ค่อยมั่นคงเพราะฉะนั้นน่ะงานอะไรก็ตามต้องดูให้ดีๆว่าตกปากรับคำกันแล้วบางทีอาจจะถูกหลอกได้นะคะอาจที่จะไม่เป็นอย่างที่เราคิดได้ หรือบางทีลูกค้านะคะลูกค้าอาจที่จะ ทำทีเหมือนมาตีซีตีสนิทเพราะฉะนั้นในไพ่ออราเคิลก็เตือนอีกนะ โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงวันที่10ถึงวันที่ถึงสิ้นเดือนให้ระวังเรื่องลูกค้านะคะที่ไม่ค่อยโอเคกับคุณเท่าไหร่นะหรือไม่มีความมั่นคงหรือว่า อาจที่จะ เข้ามาหลอกเราแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยนะคะ ถ้าสมมติพูดถึงเรื่องเงินถ้าเรื่องการเงินก็ยังไม่มั่นคงเท่าไหร่นะในช่วงหลังจากวันที่20ไปแล้วเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการเงินจะมีเรื่องใช้จ่ายเพราะฉะนั้นระมัดระวังการกินดื่มเที่ยวการเฮฮาปาร์ตี้การใช้จ่ายเงินแบบไม่ระมัดระวังใช้จ่ายตามอารมณ์ตัวเองมันจะทำให้คุณเนี่ยเงินหมุนได้นะคะหรืออาจที่จะมีภาวะของการมีปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้นได้ส่วนเรื่องความรัก คุณอาจจะเจอคนรุ่นราวคราวเดียวกันแต่มีนิสัยเหมือนเด็ก เพราะฉะนั้นนะความรักของคุณอาจจะเป็นการทดลองคบหรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่ายังไม่ได้มั่นคงยังไม่ควรที่จะไปตกลงปรงใจด้วยเพราะจะเจอคนที่เรียกว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ นะคะทำตัวเหมือนเด็กให้เราคอยดูแลให้เราคอยเอาอกเอาใจ สู้อย่างนั้นมันเหนื่อยเกินไปอย่าเอาซะดีกว่านะไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่ ได้ไพ่รูปของคนแก่นะคะที่เขาอยู่ด้วยกันแล้วก็กำลังให้อาหารนก ในที่นี้เราจะเห็นรูปที่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นรูปของการที่เรียกว่า <coughs> เป็นรูปปั้นของคนที่ ผู้ใหญ่ที่อุ้มเด็กนะคะและอันนี้คนแก่ที่อยู่กันจนกระทั่งแก่เฒ่าดังนั้นถ้าเรามามองเรื่องงาน งานอาจจะเป็นช่วงของงานที่เรียกว่า จังหวะในเดือนมกราคมมันมีจังหวะของการหยุดพักงานสักแป๊บหนึ่งนะคะอาจจะเป็นงานที่มีเกณฑ์ของการสะดุดติดขัดเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่20ไปแล้วนะคะอาจจะมีเกณฑ์ของการสะดุดติดขัดเกิดขึ้นหรืออาจที่จะมีช่วงของการที่ต้องหยุดพัก ใครที่ทำงาน ธุรกิจส่วนตัว งาน อิสระต่างๆอาจจะมีเกณฑ์การหยุดพักก่อนยังไม่ได้ทำนะคะหรืออาจที่จะมีเข้ามาแต่ก็เป็นงานเล็กๆน้อยๆจ็อบเล็กๆงานเล็กๆนะคะยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะถ้าเป็นเรื่องการเงินการเงินก็ต้องค่อยๆดูแลนะคะค่อยๆดูแลพอมีพอกิน แล้วก็อาจที่จะต้องดูแลควบคุมรายรับรายจ่ายให้ดีๆด้วย ส่วนเรื่องความรักเขาบอกว่าใครที่มีครอบครัวแล้วนะคะก็อาจ คนที่มีครอบครัวแล้วสามารถอยู่กินกันไปยันแก่ยันเฒ่าดูแลกันยันแก่ยันเฒ่าได้แต่ส่วนเรื่องความรักของคนโสดยังไม่ค่อยมั่นคงนะคะไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยนะสำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนนะคะเขาบอกมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อ ใครที่ กังวลเรื่องสุขภาพต้องบอกใครที่กังวลเรื่องสุขภาพในช่วงปลายเดือนมกราคมจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยมันช่วงปลายเดือนเนี่ยมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนปีนักษัตริย์เป็นปีใหม่ของคนจีน บางคนชาวราศีมีนหรือลัคนามีนบางคนอาจจะ ปีมะเสง นะคะหรือว่าปีกุล2 ปีเนี้ยไปไหว้แก้ปีชงซะนะคะไปวัดเล่งเนยยี่ ถ้าอยู่กรุงเทพแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ ไปตามศาลเจ้าที่เขามีทำพิธีแก้ปีชงนะคะไปไหว้แก้ปีชงไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะไปทำบุญโลงศพด้วย มันจะได้เสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณเองเดี๋ยวเนี้ยตรุษจีนมาดามก็คิดที่จะไปไหว้อยู่เพราะว่าเราไปไหว้เราไปทำบุญโลงศพ มันก็เป็นการที่เรียกว่า เหมือนสะเดาะเคราะห์ให้กับตัวเราเองเราจะมีเคราะห์หรือเราจะไม่มีเคราะห์ก็ตามแต่ถ้าเราทำแล้วเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรจะได้อโหสิกรรมให้กับเราเหมือนเราหมั่นทำบุญให้กับเขาเราไม่ลืมเขานะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเนี่ยไปไหว้ขอเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะคะเพราะมีเกณฑ์จะล้มหมอนนอนเสืออยู่บ่อยๆโดยเฉพาะอาจจะเป็นโรคหัวใจอาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดเกิดขึ้นนะคะ เราจะได้ เขาเรียกว่าไปไหว้แก้เคล็ดหนักจะได้เป็นเบานะคะหรือไม่ก็ ไปโรงพยาบาลไปหยอดตู้บริจาคที่ มาดามแนะนำนะให้คุณไปโรงพยาบาลสงฆ์นะคะไปโรงพยาบาลสงฆ์ไปหยอดตู้บริจาคที่เป็นการบริจาค เกี่ยวกับ พระสงฆ์ที่อาพาธ เพราะว่าอันนะโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยเขาจะรักษาพระสงฆ์เนี่ยฟรี ถ้าเราไปหยอดตู้บริจาค ที่โรงพยาบาลสงฆ์เราก็เหมือนกับว่าเราได้ทำบุญสองเด้งเลยนะ ได้ทำบุญกับพระด้วยได้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรอีกสถานที่หนึ่งที่มาดามแนะนำนะเพราะว่าพอดีหลานมาดามเข้าไปทำงานอยู่ตรงนั้นมาดามถึงได้รู้ว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากเลยมูลนิธิเทียนฟ้าตรงวงเวียนโอเดียน เขาจะดีมากเลยเนี่ยอันอีกสิ่งหนึ่งที่มาดามคิดจะทำก็คือเขาจะดูแลคนป่วย แรกๆเลยแรกเข้าเนี่ยเขาอาจที่จะแบบว่า ขอวันละ200ต่อคนป่วยที่แต่เตียงมันไม่ค่อยว่างนะใครที่มีคนป่วยแบบติดเตียงเขาจะสามารถดูแลให้เปลี่ยนแพมเพิร์สให้แพมเพิร์สอาหารอะไรต่างๆเนี่ยเขาดูแลให้หมดเลยแต่เขาขอค่าใช้จ่ายวันละ200เท่ากับเดือนละ 6,000 ถ้าเราทำเรายังมีเวลาทำงานที่ไม่ต้องมานั่งทำแต่บางคนเนี่ยอยู่จนยันตายแล้วลูกหลานเนี่ยทิ้งเลยพออยู่นานแล้วเนี่ยลูกหลานทิ้งเลยไม่เอาละ พอทิ้งแล้วเนี่ยเขาดูแลต่อให้นะ เขาจะมีมูลนิธิเข้ามาว่าอันเนี้ยลูกหลานทิ้งแล้วมูลนิธิรับผิดชอบต่อให้พอตายลูกหลานไม่มาดูแลเขาทำศพให้ด้วยมาดามยังคิดเลยว่าอันเนี้ยน่าไปช่วยน่าไปสนับสนุนเราได้บุญได้กุศลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมีนควรทำเพราะว่าจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆในช่วงต้นปีเนาะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะหรือคุณอาจจะเข้าไปข้องเกี่ยว กับคนที่เจ็บป่วยก็ได้ถ้าราศีมีนบางคนดวงแข็งก็อาจจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ภายในบ้านจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยแต่ถึงขั้นจากลาไหมยังไม่ถึงขั้นจากลาแต่ก็อาการหนักนะคะเพราะฉะนั้น ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนถ้าคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยอยู่คุณก็ไปไหว้ไปขอพรให้เขาอะสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ก็ บางคนเขาเจ็บป่วยเขาติดเตียงแล้วกินอะไรไม่ค่อยได้ เราอะบางทีเขาอยู่เขาไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราแต่เขาคือกำลังใจของเราไงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไปไหว้ขอพรมันก็เป็นผลบุญที่ดีกับ ตัวคุณเองด้วยจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมีนแล้วนะคะ ใครสนใจเรียนทัก inbox มาใครสนใจอยากจะดูดวงที่เป็นดวงของคุณโดยตรงโดยการที่มันเป็นวันเดือนปีเกิดของคุณทัก inbox มาขอดูค่าครูว่าเท่าไหร่คุณจะได้เช็คดวงตั้งแต่มกราถึงธันวาว่าปีนี้ดวงของคุณในแต่ละเดือนจะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ